นะครับ เอ่อเพราะว่าสามารถที่จะเข้าถึง ประชาชนเด็กเยาวชนเนี่ยได้ทุกเวลาและทุกสถานที่ แล้วสื่อที่ เด็กเยาวชนและประชาชนเข้าถึงเนี่ยมันก็มีทั้งสื่อที่เป็นคุณก็คือเป็นเป็นสื่อที่เป็นเป็นองค์ความรู้ต่างๆที่เราก็สามารถจะเข้าถึง เนี่ยได้โดยสะดวกนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะมีสื่อที่อาจจะไม่ปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่ได้รับสื่อเหล่านี้แล้วก็ไม่สามารถจะแยกแยะความเหมาะสมความถูกต้องได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สำนักงานกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยได้จัดจัดค่ายขึ้นมาและได้นำเยาวชนก็ถือว่าชุดนี้ก็เป็นรุ่นชุดบุกเบิกที่ได้นำเด็กและเยาวชนเนี่ยมาอยู่ด้วยกันแล้วก็มาเรียนรู้ในเรื่องของสื่อประเภทต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยสามารถแยกแยะความถูกความต้องและความควรได้ที่สองก็คือ เด็กเมื่อได้มาอยู่ร่วมกันแล้วเนี่ยก็ได้มีโอกาสเรียนรู้วิธีการผลิตสื่อซึ่งการผลิตสื่อเดี๋ยวนี้ก็ต้องก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วสำหรับเด็กและเยาวชนที่จะเข้าถึงนี้ได้เพราะว่าโปรแกรมผลิตสื่อเนี่ยเราสามารถเรียนรู้ได้แล้วเราก็สามารถใช้ สมาร์ทโฟนเนี่ยเข้าถึงสื่อเหล่านี้ได้ตลอดเวลา ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ นอกจากจะมาเรียนรู้แล้วเนี่ยก็ยังได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการผลิตสื่อก็หวังว่าเด็กที่มาในครั้งนี้มาเข้าค่ายในครั้งนี้ทั้งที่ได้รางวัลและไม่รางวัล และไม่ได้รับรางวัลเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นเครือข่ายและเป็นกลุ่มบุกเบิกที่ จะนำ ไปสู่ การพัฒนานะครับแล้วก็จะได้เป็นตัวอย่างซึ่งก็สำนักงานกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยก็จะได้สามารถนำข้อดีและข้อเสียหรือว่าข้อขาดตกบกพร่องจากในการจัด ค่ายในครั้งนี้เนี่ยไปพัฒนาแล้วก็ทำค่ายต่อๆไปแล้วก็ขยายการทำค่ายเนี่ยไปสู่ต่างจังหวัดนะครับให้เด็กเยาวชนที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยได้มีโอกาส ได้เรียนรู้ ในโปรแกรมต่างๆเช่นเดียวกับที่เราทำในในครั้งนี้
คือก้าวต่อไปจะมีแนวโน้มที่จะไปทำที่ต่างจังหวัด
ก็ต้องก็ต้องมี โครงการที่จะต้องไปทำในต่างจังหวัดด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ก็ต้องให้ความเท่าเทียมกันของเด็กและและและเยาวชนที่ไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็ควรได้รับโอกาสเท่าเทียมกัน